มามี
พี่คาริจะเป็นเหมือนแม็กซี่
มามีก็เชื่อ
พี่คาริจะเป็นเหมือนแม็กซี่เป็น baby
เมียคาริคาริคาริเมียเป็นบันนี่เมียก็เชื่อมามี
ใช่แล้วแม็กซี่เป็น daddy คาริเป็น baby ไม่ใช่ที่เป็นชื่อแม็กซี่โอเคแม็ก
ไม่เมียเป็นอาตา เวลาเวลาคาริคาริคาริเวลาไปแล้วเวลาเวลาเวลาเป็นคาริ
เอ้ย
คาริคาริไปแล้ว
ว้าย
เวลาเวลาเป็นทุ่มทุ่มทุ่มสมอเบบีแล้ว
ว้าย ตึ๊
มาไม่เป็นเป็นบันมาไม่เป็นเป็น
เมียเป็นหมามี แม็กซี่เป็นแม็กซี่
ใช่เป็นผู้บดีคาริเป็นเป็นบันนี่เนี่ยเขาเรียกเนี่ยเป็นเป็นทุ่มทุ่มทุ่ม
แม่ พี่คาริเป็น baby ใครจะดูแลพี่คารินั่นพี่คาริเป็น baby baby อย่างอื่นก็ได้เป็น baby ครับพี่คาริปิดได้นะ
เมียเป็น
เพราะว่าพี่คาริเป็น baby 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 ปิดติ๊งติ๊งปิดแล้ว
ไม่
จ้ะแม็กซี่พี่คาริของเอาคู่นะเอาคู่บอก
ได้แล้วสิแม็กกี้
ใช่
เอา
ทุงทุงไม่สบาย
ออลิเมียเป็นพิมพ์
มาทุงทุงไม่สบายแม็กซี่แม็กซี่
มา มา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  มา มาทำแค่เอว
ไป ขูดก้อนหินกับก้อนหินอันอันอื่น
เมียเสร็จแล้วตอ
อีคิวอันนี้ไฟ
อันไหนลูก
เมียทำระเบิด
อันนี้ไฟของคารี่มันมันจุดเสร็จเอ้ย
ว้ายเมียเจออะไรอ่ะนี่
นี่ทำไฟได้แล้วชู
ว้าย เฮ้ย
พี่คารี่ได้ไฟแล้วนะเนี่ย ไปทอดปลาดีกว่า
มันโซปกตอนนี้มีเมียจะกิ้งเกลือเมียแล้ว
นี่ทอดปลาไหม พี่คาริจิ พี่คาริได้ปลาแล้วนะ
เมียกลัว
พี่คาริได้ปลาแล้วนะน่ะ
เมียกลัว
ไม่มีใครทำอะไรเลยเหรอ
อยู่บ้าน
อะไรคะ
อารมณ์เรื่องมา ใส่น้ำเลยไหม
เบิดจะมาแล้ว
ไฟได้ โอเครดน้ำให้นะ
ระเบิด
แล้วแล้วก็ทีนี้ก็ใช้ใช้ต่อบ้านเลยใช่ไหม
น้อง เบียไปด้วย
อืม
ใช้ดินพวกนี้ต่อบ้าน เราเอาน้ำออก
ไม่ให้ตอมพี่มา
อีคิวเร็ว
ไม่ให้ตอมพี่มาตอน
เดี๋ยวครับโอ้โอ้โนอาลื่นตะลุง
ตอน ตอนตอน ตอนตอน
ตะลื่นลงไปแล้ว
กับอาลีกับเมียน้อง
อ้า ใช่ไหม
น้องน้องตาก็ปิดเลย
เหรอวะเหรอ โอเค
อืม
น้องตาไปเบียร์ให้
นี่ทำทางนี้
มัน นี่
โอเคได้แล้วตรงนี้หมดแล้วสไลเดอร์เหรอเนี่ยนี่คือต่อสไลเดอร์เหรอ
มันคือสมอง ตา ตาอยากเป็นสมองไหม
ยังเหลือน้ำเทไว้ตรง
ไม่เป็น
ไม่เป็นหรอ
ใช่ ไม่อยากเป็น
ไม่อยากเป็นแบบกาลิสมอหรอ
แปลงร่าง
ไม่อยากเป็นค่ะ
แปลงร่างเลย
ไม่อยากเป็น
เดี๋ยวว่าชอบก็แปลงร่าง
อยากเป็น big big ไม่อยากเป็น
ไม่ไป
แปลงร่างหมุน
small small
อ่าแขนหาย
สมอแบบกาลิหรอ
ชึ้ง
อืม
เสร็จแล้ว แปลงร่างเสร็จแล้ว
เอ้า
แปลงร่างโอเค สีชมพูไม่เปลี่ยนไปเถอะ มาอาบน้ำให้เคสกัน อันนี้ที่อาบน้ำนะช่วยด้วย
ไม่ ไม่เป็นไรที่ฝัน
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเอา Paw Patrol ไม่ที่ไม่มี Paw Patrol โอ้ Paw Patrol อยู่ตรงนู้น
ช่วยด้วย
มาช่วยเร็วอันที่ต้องต้องใช้ที่หยิบได้อะแบบนี้อะแล้วก็แล้วปีนขึ้นไปหยิบ
ไม่ใช่ อันนี้อันนี้ได้ อันนี้คนนี้ต้องช่วย
ไม่เล็กเกินอ่ะขึ้นมาหยิบเลยมาอีกต้องปีนแล้วก็ขึ้นมาหยิบอะ
นั่น อันนี้ช่วยเก๋
ต้องปีนขึ้นมาไม่ต้องอ่ะปีนขึ้นมาหยิบเร็วขึ้นปีนปีนเออโอเคคราวนี้ก็ออกไปได้ไปลงไปกัน
เล่นมาก ไปแล้วเรื่องคาดิ
เด้อเย่เราเจอ
นี่ นี่เครื่องบินออกมาแล้ว
ติ้งตอง
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเครื่องบินออกมา
โอ้ no
รอชั่วโมงก่อน
ฉันจะติดคอตายนะ
รอชั่วโมงก่อน
นี่ นี่ ติดคอ
นี่ออกมาแล้ว
ช่วยด้วย
นี่
ฉันติด
โอ้
ช่วยด้วย
ฉันติด
ช่วยด้วย
เย้
ตาย
อืมออกมาแล้วช่วยด้วย นี่ออกมาแล้ว
ช่วยด้วยอันนั้นไม่ใช่ Paw Patrol อันนั้นที่แก้เครื่องบินขึ้นมาช่วย
นี่ นี่นี่นี่ ดูสิออกมาแล้วอ่ะแปลงร่าง
ครั้งแร
เจ็บค่ะ
กค่ะที่มาช่วย
ปีก
เพราะว่ามันไม่ได้เป็น Paw Patrol เนี่ยน้องเต่า ทุกคน
มีอะไรอีก
นี่ค่ะ
ไม่อะไรอีกแล้ว
ให้สบู่ยาย อยากให้สบู่
ลาโบ
ให้สบู่ยาย
อะไรเป็นแนน
จะได้มันติดเงียบ อันนั้นไม่ใช่สบู่เมีย
เอ็กคิว
เออ เป็นสบู่ก็ได้ ทุกคนถึงเวลามาอาบน้ำทุกคนต้องใช้ต้องต้องใช้สบู่ก่อนนะ ใช้สบู่นี่ เมียบอกว่านี้คือสบู่
นี่หน่อยเอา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 ตรงนั้นไม่มีไม่มีไม่มีไม้อาหารตรงนี้แหละตรงนี้
ออก